คลิปนี้ลูกสาวก็ถ่ายมาฝากค่ะพี่น้องอาจจะตาวัดกล้องเร็วไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเขาก็ยังบ่ทันมืออาชีพเนาะมื้อนี้ทอแม่พาลูกพาหลานมาเก็บเห็ดเพาะค่ะพี่น้องเห็ดแดงดอกกระเจียวมีหมดทุกอย่างอยู่ใต้ต้นยางนาของเฮาค่ะว่าอีสานแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่งโอ้ยโคตรอุดมสมบูรณ์เลยค่ะพี่น้องค่ะบ่อึดอยู่อึดกินเด้อ
ว่าไงลูกว่าไง ดูสิ ใช่หมดนะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เหยียบไปแล้วเหรอ
นี่นี่นี่
โอ
นี่ใช่
้
ใช่หมดเลยลูก
เช็ดกล้องเราดีๆด้วยนะลูกนะช่างภาพของย่า
นี่นี่ลูกใช่หมดเลย
อบเอาปล่อยลงแล้ว
มาทางนี้ลูกมาทางนี้ ดูลูกดู ดวงดาว
เหยียบตะกร้า
ใช่หมดนะเนี่ย นี่นี่หมดนะลูก นี่นี่ นี่นี่นี่ ใช่หมดใช่หมดใช่หมด ดูไป แล้วก็ไปดู
อย่าเหยียบด้วยอามตีนยังไงเหยียบเหยียบแล้วได้อ
อย่าอย่าเหยียบแห้งเด้อ มาเบาๆเด้อเนียนมาเหมือนเด้อนี่นี่แหละกองง่ายๆนี่ มาทางนี้อีกลูกมา
โอ้โห
มาดูครับพี่น้อง
มาดูค่ะ มาดู
อืม
หน้าสวรรค์แม่เด้นี่
ตระกูลของยายไฟมาเบิดเลย
หน้าสวรรค์ได้นี่ค่ะ หน้าสวรรค์
มาชมครับ
โอ้
หน้าสวรรค์มาเบิ่งหน้าสวรรค์ข่อย
ตระกูลของยายไฟมาหมดเลย
มุนี่แม่น
อามถ้าเหยียบเหรอ
หน้าสวรรค์หน้าสวรรค์ลูก
เบิ้งพี่น้อง เอาโอ้โหลกเลย
หน้าสวรรค์โอ้ย แม่นเหมือดโอ้ย ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย
ไล่ตาเนี่ยจักหน่อยได้พี่น้องเด้อ
อันอัน
อันนี้มาแล้วนะครับ
ตรงนั้นตรงนั้นเห็ดแดงนะ
เอ็มเอ็มเบาเบาเบา
เบาหน่อยลูกเบาหน่อยเห็ดหมดทั้งนั้นเลย
เป็นยังไงยาย
เป็นจังได
มันเป็นยังไง
จริงจริง
แม
จริงจริงจริ่งจริง
มคือว่าขาวสุโพคือไข่ไก่
จริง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 
โอบโลกสิเบิ่งพี่น้องเห็นบ่นี่
เป็นแมนเหมือนเด้อครับนี่เด้อครับ
ป้า เห็ดแดงยังไงก็มาเกิดกันเป็นพืชอยู่บ้างไหม
อันนี้อันนี้อันนี้
ป้า
นั่นน่ะหัวเขาหัวเขาจะเหยียบเหยียบ
ด เอาหัวเข่าหัวเข่า อุเพีย
เปิดดูที่นั่นเลย
วาย วาย
เออเหยียบแล้วเหรอ
เหยียบ
บอบอยังไม่เหยียบนะครับ
ตรงนู้นก็แดงแดงเต็มเลย
ไปดูถ่ายลูก
วายเบิ้งเด้อเบิ้งเบิ้งพี่น้อง เปิดขึ้นกระเม็นหมดนี่
ว้ายอย่างนี้ก็มี
เพชรสีชมพูอังฟังอยู่ ป๊าดแปลงนี่เป็นหมดเลยบ่แม่นว่า
โอ้
เห็ดอันนั้นนี่พี่น้องเห็ดเกิดเองตามธรรมชาติแต่ว่ามันเกิดจากไหนมันเกิดจากไฮหน้า จากหูที่แรกคุณยายแล้วเอาอันมาเพาะอยู่คู่สา แต่ว่ามันไหล
ว้ายฝั่งนี้ก็มี
มันไหลลงมาเงี้ยมาแบบนี้ สงสัย ส่วนหนึ่งเลยก็เกิดจากนี่แหละ
นั่นเนี่ย
ฟาง
เหยียบไปหรือยังเนี่ย
ฟางมันขึ้น มันก็เลยเห็ดให้
ใช่ใช่
เชื่อ
ลูก
เชื่อที่เกิดยังไงพี่น้อง
เหยียบไปหรือยัง
เดี๋ยวเบิ่ง จากนี่ไปไหนแมนหมดเลยพี่น้อง ที่ได้ยี่ดอกวัง
อืม
สองหา จากที่เบิ่งแล้วว่ามันหน่วยใหญ่ซ้ำนี่แล้วกันหลายขนาดนี้เป็นแผ่นดินเลยพี่น้องแผ่นดิ่น
ตรงนี้ นี่ก็มีนะคะนี
เห็ดเพาะ แห้ง โอ้โหแล้ว
คิดหอมนี้ติด
มาเกิด กูกับไต้มาอยู่ กูเปิดไว้เห็นไหม
มันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่ ก็ใช่นะคะนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็มี โอ้ย นี่ ว้าว อือหือ
ว่าไงคะ
อยู่ข้างหลังนี่ก็มี
มีหมดเลยลูก
เกือบไปเหยียบแล้ว
อืมดูสิ นี่แหละนาสวรรค์เราลูกเอ้ย นาสวรรค์ได้เนี่ยมีทุกอย่าง มาชมดอกกระเจียวอีกนะลูกมา มามาดู นาสวรรค์แม่
ว้า ว
ดูนาสวรรค์แม่สิ
แป๊บนึงขอถ่ายภาพนิ่งหน่อย
นี่เหรอ
ใช่ ขอถ่ายภาพนิ่ง ชึบชึบโอ้ โอ
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
้ อันนี้ก็คือสวนยางของเรา
ดูสิลูก ใช่
คุณแม่ ว้า
ใช่
ว
หมดแล้วเนี่ยนี่ลูก นี่ นี่
อืม
แล้วก็นี่
โอ้
นี่
ไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี
มาทางนี้อีกมาทางนี้อีก ดูสิลูกดู
อือหือ โอ้โห
นี่ก็ใช่
โอ้
นี่ก็ใช่นะลูกนะ
สวย
ดู
โอ้
จะกินอะไรก่อน
<laughs> จะกินอะไรก่อนดีทีนี้
กินทั้งปีเลยนะดอกกระเจียวก็กินทั้งปี
โอ
เห็ดเผาะเห็ด้แดงกินทั้งปีนะ นาสวรรค์เรา อย่างนี้ก็ใช่นะนี่
อืม
นี่ก็ใช่ โอ้โห
ตอนนั้นสระน้ำก็มีปลา
จะกินอะไรนะ มาทางนี้พวก นานา ลุงลุงก็เก็บเก็บลูก ดูสิ
โอ้นี่ก็ใช่
ดูสิ
นี่นะคะ นี่
มาทางนี้อีกลูก
<laughs> เออ โอ้โห ฝั่งนี้มีแต่เห็ด
ตอนนี้เป็นหน่อแล้วเป็นหน่อแล้ว
นี่เป็นหน่อแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะ อันนี้คืนนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็ดแดงได้หมดยังลูก
ได้แล้ว เกือบเหยียบเลย
ไปไปดู
โอ้อันนั้นเก็บแล้ว
นะ
ฝั่งนั้นเก็บกันแล้ว
มาเก็บ เก็บกันแล้วเก็บกันแล้ว
ไว้
สนุก
ชึบชึบ เราต้องระวังเหยียบ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไหน
อ๋อ ไม่ใช่
นี่นี่ไม่ใช่
หอย
เอาเราเอาใส่คู่ของเราเนาะ
ขอเก็บด้วย
เก็บเหรอ
อยากลองเก็บ
เอาเก็บ
ชึบ เดี๋ยว
กดกดต่อไว้ เอาไปใส่ตะกร้ากับเพื่อน
อืม
มาลูกมา
แรงๆหน่อยก็ได้
ตะกร้าก็อยู่ไกล
<laughs>
ขอตะกร้าหน่อย
ชึบ นี
เอาเมีย่ ใส่คนละเห็ดบ่เมียนี่มันสิทับกันแตก
โอ
อันแม่วางสันละ
้
เป็นยังไงเนาะเถาติ๊กเอ้ย
ของใครของยายไทย
หน้าสวรรค์หน้าสวรรค์
แมน
เก็บฝั่งนี้ตรงเดียว ไม่เน่า อันนี้ไม่เน่าโอ้ยอันนี้เน่าแล้ว
เออไม่น่าอ่อน
แข็งแล้ว อันนี้
อันนี้ไม่
อันนี้ยังไม่เน่านะคะ
เอออ่ะ
อืม
มีแห้งแล้วก็มีแห้ง
อันนั้นแห้งไปหมดแล้ว
เอาเป็นเชื้อ
ให้เขาได้เกิดใหม่
อืม
ฝั่งนั้น
น้องพีชดูมันจะเกิดอีกรอบสอง
เก็บเห็ดเพาะ โอ้โห
โอ้ยรอบหลายรอบจกน้ำสิเห็น
โอ้
รอบสอง เดี๋ยวรอบสองมันจะเกิดขึ้นมานี่
น้ำแห้งกะบ่ย่างทันแล้วโอ้ยเดี๋ยวน้ำท่วม
คุณแม่ค้านเก็บ โอ้เจออีกแล้ว
<laughs> โอ้ย แม่เหนื่อยแล้ว ว่าจะมาแป๊บเดียว
ไปตรงไหนก็เจอ
เอาดอนนั่นไปเห็ดแดง
เอาแล้วนะ
ครบแล้วใช่ไหม
เรื่องจริงเรื่องจริง
<laughs> ดูประชากรมาเก็บเห็ดนะคะ
เรื่องจริงของโต
เยอะมาก
เอาเรื่องเห็ดก่อน เดี๋ยวไปเอาเห็ดใหญ่
<laughs> เดี๋ยวพี่พีชจะพาไปดูนะคะ พี่พีชจะพาไปดูเห็ด
มันบังไว้แสง
ไหนเราไปดูสิ อะไรอะ <laughs> ฝั่งนั้นเจอเห็ดอีก ร้องเลย เดี๋ยวพาไปดู วันนี้ ย่าติ๊กไม่อยู่เราต้องทำหน้าที่แทน ต้องเก็บทุกคอนเทนต์แทน เดี๋ยวน้องพีชพาไปดูเห็ด
เห็นแล้วนั่นน่ะ
ไหนอะ
เห็นไหมสีขาว
ไหนอะ ไม่เห็นอะ
เห็นยัง
อ๋อ โอ้โห โอ้ยเราไม่มีกันสั่น อู้วันนี้เป็นเป็ดหรือห่าน เป็ด อู้ อะไรเนี่ย โอ้ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้ โอ้โห หืม อันนี้คือเห็ดอะไร หนูรู้จักไหมเนี่ย เห็ดอะไร อันนี้เห็ดอีหยังนี่ลุง
เห็ดตีนแหก
เห็ดตีนแฮด คืออะไรก็ไม่รู้
เก็บเห็ดมื้อนี้ก็ได้พอแกงอยู่ค่ะพี่น้อง ต้นมะขามอยู่หน้าบ้านข้อยก็โป่งยอดอัวรั่วอยู่อ่อนคัก มาบัดนี้มาไปแกงเห็ดใส่ยอดมะขามอ่อนแซ่บแซ่บซดร้อนร้อนนำกันพี่น้อง
ท่านเอาไปนี่พี่โมน